เราจะเห็นได้ว่าเขามีปาร์ตี้กันทั้งหมู่บ้านนะคะ บ้านเพชร ไปปาร์ตี้บ้านอยู่จ้ะ ดอกไม้ก็สวยงาม
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพชรก็ยังจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการฉลองวันชาติของนอร์เวย์อยู่นะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินดูขบวนการแห่หรือว่าขบวนพาเหรดของเด็กนักเรียนนั่นเองค่ะ ที่เดินมาจากโรงเรียนแล้วก็เพื่อที่จะเข้ามาโบกมือโบกธงให้กับพระราชาหรือว่ากษัตริย์นอร์เวย์นั่นเองค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ชุดประจำชาติของนอร์เวย์นะคะ ก็จะมีหลายตำบลหลายเขตด้วยกันค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ชุดแต่ละชุดก็เกือบแสนหรือแพงสุดก็หลายแสนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นงานปักมือนะคะ
ตะลุยฝูงชนต่อไปค่ะ <coughs> นี่ทางกลับนะคะ เพชรก็จะเดินทางกลับนะคะ หวังว่าคนจะไม่เยอะ เราต้องกลับก่อนที่ขบวนจะเสร็จนะคะ ไม่งั้นแน่นเอียดแน่เลยค่ะ เพชรก็มาแค่ตรงนี้ใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ไป ไกล เจ้าช่วย นึกว่าคนไม่เยอะนะคะ ดิฉันเข้าผิดทางค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ดีนะไม่ไปถึงที่ข้างล่างสุด เข้าผิดทาง เข้าทางมานะคะ นี่ทางกลับดูว่าคนเยอะ ทางกลับคนเยอะนะคะ เพราะว่าผู้คนเพิ่งมา โอ้ <coughs> อ๋อ อ๋อ ตายแล้ว โอ้ เขาก็แบ่งเป็น2โซนนะคะ ค่อยยังชั่วหน่อย ขามาคน เห็นไหมคะ คนทางออกเขาก็จะ คนเยอะ ขากลับไม่เยอะเนาะ แน่นยาวเหยียดดูสภาพ อย่ากำมดเลย ต่อคิว <coughs> เหตุผลรีบเร่งนะคะทำให้ดิฉันต้องนั่งรถไฟผิดค่ะ นั่งรถไฟผิดสายนะคะ สายโน้นบ้านเพชรนะ ต้อง เดินทางกลับหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเดินหรือว่าจะนั่งรถกลับนะคะ เมื่อนั่งรถไฟผิดสายนะคะ เพชรก็จะ เปลี่ยนสายรถไฟค่ะ จะไม่เดินกลับนะคะ เพราะว่า เริ่มเจ็บเท้าแล้วนั่นเอง รองเท้าทั้งวิ่งทั้งไอ้นั่นกลัวไม่ทันรถไฟนะคะ เมื่อกี้นี่ รีบเกินค่ะ ก็เลยต้องกระโดดขึ้นทุกสายที่ผ่านมา แล้วก็ลืมไปว่าตัวเองต้องมาเปลี่ยน ป้ายที่แล้วนะคะ ก็เลยได้ออกกำลังกายพระเจ้าช่วย รถไฟมาอีกกี่นาทีนี่ อย่าบอกนะ 11 นาที อีก1 นาทีค่ะ มายืนรถไฟวนไปค่ะเพื่อนๆ ตอนรถไฟเข้าในเมืองนะคะ แน่นมาก แต่ทางออกนี่ จะไม่แน่นนะคะ เพราะว่าผู้คนไม่ค่อยออกมา จะออกนั่นแหละค่ะ ขบวนเสร็จนั่นแหละรถไฟจะ ถึงแน่นอีกทีนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยกัน เข้าไปดูลูกหลานเดินขบวนแล้วก็ อาจจะทานอาหาร ที่โรงแรมหรือว่าที่ร้านอาหารนะคะ คิวจะยาวมากเพชรพวกเพชรไม่ทาน ชาตินอร์เวย์นะคะ ทุกบ้านเขาก็จะ ปักธงชาติค่ะ ไว้หน้าบ้านนะคะ จะเอาธงชาติ ขึ้นไว้หน้าบ้าน เหมือนหลังนี้ก็ เสร็จแล้ว บ้านเพชรนี่ไม่รู้ว่า สามีทำหรือยังตื่นมารีบเกินไปค่ะ ก็เลย เพชรยังไม่ได้เอาใส่ เห็นไหมคะธงชาตินอร์เวย์ปลิวสว่างสวย ปกติทุกๆวันชาตินะคะ กิจกรรมของเพชรก็คือ ตื่นเช้ามาก็เข้าในเมืองค่ะ เข้าในเมืองเพื่อที่จะ ไปรับ ขบวนของลูกสาวแล้วลูกชายนะคะ ที่เขาไปเดินขบวนเมื่อกี้นะคะ แต่ปีนี้ลูกชายโตแล้วค่ะ ลูกชายไม่เดิน ดังนั้น ก็เลยไม่ได้พากันเข้าไปค่ะ กิจกรรมต่อไปก็คือ ไปทานข้าวบ้านย่านะคะ หลังจากทานข้าว บ่ายสองทานอาหาร บ่ายสองเสร็จ เราก็ จะไปที่โรงเรียนที่ ลูกชายเรียนอยู่ หรือว่าสามีเพชรเรียนอยู่นั่นเอง ก็ไปพบปะผู้คนเล่นเกม ต่างๆนานาทำกิจกรรมกับ ผู้คนนะคะ จากนั้นก็พอตกค่ำก็จะไปทานอาหาร บ้านเพื่อนของลูกสาวค่ะ แต่ปีนี้เปลี่ยนไปค่ะ เพชร คิดว่าน่าจะไม่ไปร่วมในกิจกรรมนะคะ ก็จะพักผ่อนอยู่บ้านเนี่ยค่ะ ลมแรงเสียงก็เริ่มหายแล้ว โอ้ ธงชาติ เพชรปักเรียบร้อยแล้ว น่าจะเป็นสามีนะคะ ปักธงชาติเรียบร้อย นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะกิจกรรมในวันชาติของเราที่เพชรเอานำมา เสนอเดี๋ยวเพชรก็ ดูต่อไปว่า จะ <coughs> พักผ่อนอยู่บ้านคนเดียวเหงาหงอยไหม
อาหารเช้านะคะ ตามด้วยเครื่องดื่ม งดอาหารเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะเป็นขนมปังแล้วก็บีอูสนะคะ ตามจริงขนมปังปิ้งนี้ไม่ควรทานเพราะเป็นของแข็ง ต้องทาน อาหารอ่อนๆ เมื่อคืนทนไม่ไหวค่ะ เลยทาน นึ่งปลากับข้าวเหนียว โอ้ยพริกเนี่ย อาการขึ้นเลยค่ะ งดพริกนะคะ <laughs> ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย งดพริก งดอาหารมัน แล้วก็ งดอาหารรสจัดค่ะ ฟินมากๆเลย ทานอาหารเช้าไปดูไปนะ Din mat er ferdig nå og hente. ลูกสาวไม่ได้ไปด้วยนะคะ ลูกสาวอาการไม่ดีค่ะ กลับมาจากบ้าน ทานอาหารเช้ากับเพื่อนค่ะ เขาก็ยังไอเหมือนเพชรนี่แหละค่ะ ไอมา2 อาทิตย์แล้วเขาบอกนะคะ <coughs> ก็เลยไม่ได้ไปด้วย ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ยังว่าแหละ เขาก็ไม่อยากไปกับคนแก่ เขาอยากมีปาร์ตี้ของตัวเอง โดนปฏิเสธไปค่ะ สามีบอกว่าไม่ได้ ไม่ให้มีปาร์ตี้ที่บ้าน ดังนั้นก็เลยอดเลย ก่อนจะไปกินข้าวนะคะ ก็มาจัดการที่สวนก่อนเลยค่ะ มารดน้ำผักในบ้านนะคะ เพราะว่าในบ้านนี้ไม่ได้น้ำฝนค่ะ ดังนั้นเราต้องรดค่ะ พรุ่งนี้เราจะเก็บส่งลูกค้าแล้ว ดังนั้นถ้าผักตายนี่เราขาดรายได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผักเพชรสูงเร็วมาก ความสูงของเขา น่าจะประมาณ10 เซนนะคะ แบบสูงทุกๆ24 ชั่วโมง
นี่ชมบรรยากาศไปเลยค่ะ ธงชาตินอร์เวย์ปลิวสว่างไสวนะคะ ทุกบ้านก็จะมีปาร์ตี้เห็นไหมว่าเขามีปาร์ตี้กันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
จะเห็น
บ้านเพชร ไปปาร์ตี้บ้านอื่นค่ะ ดอกไม้ก็สวยงาม ดูดอกไม้กำลังเพชรกำลังสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปีหน้าเราต้องวางแผนใหม่แล้วค่ะ ก็กะว่าจะคุยกับเพื่อน ลูกสาวว่าปีหน้าเขาก็ ใช้บ้านเพชรเป็นที่ฉลองวัยรุ่นกัน ส่วนบ้าน เขาก็ใช้เป็นที่สำหรับ พวกคนแก่นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็ฉลองกันอะไรอย่างเงี้ย กะว่าจะประมาณนั้นนะคะ ในการวางแผน สงสารเด็กค่ะ เขาโตกันแล้ว20แล้วยังต้องมาอยู่กับพ่อแม่ไม่ไหวไม่ไหว
Nei, du skal hoppe over på spillelista.
ดาไฟอะฮิปฮิปคุรา นะคะ
Jo, til deg. Jeg tar vinglasset som ikke hun vil ha.
เรามีบาร์เทนเนอร์
ก็เป็นการจัดโต๊ะสไตล์การดินเนอร์นะคะ ของวันชาตินอร์เวย์ค่ะ ก็จะมีธงชาติ ประดับประดา ค่ะเราก็ย้ายมานั่งในครัวนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกุ๊กของเรานั่นเองค่ะ สามีเขาก็จะจัดการทำอาหารเพื่อ เป็นอาหารเย็นนะคะ ส่วน แฟนเขาก็จะทำเป็น อะไรเนี่ยคะก็จะทำเป็นเค้กนั่นค่ะ นี่ค่ะเนื้อที่เอาออกมาจากเครื่อง ต้มแล้วนะคะ เราก็จะ จัดการเอามาหั่นบางๆค่ะ เพื่อที่จะให้ความนุ่มและก็ไม่เหนียวนั่นเอง แล้วตามด้วยขนมปังค่ะ อบนานไปหน่อยมัวแต่เมาส์มอยนะคะ ตั้งเวลาไว้ก็ลืมเอาออกค่ะ การสื่อสารผิดพลาดนะคะสองสามีภรรยา ส่วนเพชรกับสามีก็นั่งดื่มค่ะ เพราะว่าครัวของเขาเป็นสไตล์ทันสมัยนะคะโมเดิร์นก็สามารถเป็นเคาน์เตอร์ทานอาหารด้วย โซนนี้เขาก็บอกว่าเขาใช้เป็นโซนทานอาหารเช้าและก็ทานอาหารเย็นเป็นประจำค่ะ ไม่ได้ใช้โต๊ะทานข้าวนะคะ เพราะที่นี่สะดวกสบายในการทานแล้วก็ <coughs> เก็บกวาดด้วยค่ะ ค่ะเมื่ออาหารเสร็จแล้วก็ขนขึ้นมาตั้งโต๊ะเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขนมปังสีขาว แล้วก็ตามด้วย บัตเตอร์นะคะ ก็เอาเนื้อไว้ข้างบนค่ะ แล้วก็หอมแล้วก็มะเขือเทศด้วยค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ได้ feeling ไปอีกอย่างนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ ทานสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ เพราะเวลาการทำอาหารของเราเราจะไม่เน้น ใช้เวลาค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอาหารหวานค่ะ เห็นไหมธงชาตินอร์เวย์เป็น เขาเรียกอะไรนะเพชรก็ลืมแล้ว เป็น ครีมวานิลาและก็ตามด้วย วุ้นผงวุ้นนะคะทำเป็นชั้นๆ ก็จะมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็ตามด้วยสีแดงค่ะ ก็เหมือนคล้ายๆกับธงชาติไทยเลยนะคะ มีสี ขาดแต่ ลวดลายไม่เหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศในการฉลองวันชาติของนอร์เวย์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อาหารที่เขานิยมทานก็อย่างที่บอกค่ะก็คือไส้กรอกแล้วก็ขนมปังหรือไม่ก็เป็นแผ่น มันฝรั่งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.